ฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายน้ำเงิน นำทีมโดยนายธีรวัฒน์โพแก้ว นักศึกษาโปรแกรมวิชาพละศึกษา คนที่สองฝ่ายน้ำเงิน
ต้นอย่าบังต้นอย่าบัง
นายพิทักษ์พ่วงสุขะ ฝ่ายแดง ไล่รำด้วยท่ารำอมยืน นายศรีวินัยคงโต นักศึกษาโปรแกรมวิชาพละศึกษา คนที่สอง นายสกลทองแจ่ม นักศึกษาโปรแกรมวิชาพละศึกษา
นี่ครับศิลปะ การต่อสู้แบบไทยๆจะต้องมีการรำไหว้ครูนะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับก่อนจะทำการแสดงทุกครั้งจะต้องนึกถึงคุณครูเพราะคุณครูก็จะไหว้ครูเพื่อแสดงถึงความสักการะนะครับ จะเห็นได้ว่าท่ารำต่างๆนั้นนะครับได้ฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับตามหลักนะครับตามหลัก การรำแบบ สมัยโบราณ
ใช่ค่ะในท่าการรำนะคะจะมีทั้งหมด12ไม้รำนะคะไม้รำที่หนึ่ง เรียกชื่อว่าไม้รำรอยพายค่ะ ไม้รำที่สองนะคะพวงหางหมูค่ะไม้รำที่สามเสือลากหาง ไม้รำที่สี่ตั้งศอกไม้รำที่ห้าช่วงหน้าช่วงหลัง ไม้รำที่หกปกหน้าปกหลัง ไม้รำที่เจ็ด ยักษ์นะคะไม้รำที่แปดสอยดาวไม้รำที่เก้าพวงแตะไม้รำที่10หนุมานแหวกฟองน้ำ ไม้รำที่11ลดล่อและไม้รำที่12เชิญเทียนค่ะ
เห็นไหมครับจะได้ชื่ออย่างวรรณคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยชายควงครับนะครับ เสือลากหางตั้งศอกนะครับ จ้วงหน้าจ้วงหลังโอ้โหท่านี้มันเหลือเกินนะครับปกหน้าปกหลังนะครับท่ายักษ์นะครับท่ายักษ์สอยดาวนะครับพวงเตะหนุมานแหวกฟองน้ำโอ้โหเดี๋ยวเราได้ดูแล้วนะครับ ลดล่อแล้วก็เชิงเทียนนะครับนี่คือ12ท่าไม้ลำนะครับที่จะทำการแสดงโชว์ให้ดู เห็นไหมครับว่าจะเป็นการยืดเส้นนะครับยืดเส้นให้กับผู้ที่จะทำการต่อสู้ศิลปะ นะครับลำดาบซึ่งแน่นอนถ้าพี่น้องลูกๆต่างที่คงได้ยินก็คงจะเป็นสำนักพุทธไทยสวรรค์นะครับที่โด่งดังและก็สืบตำนานในการต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมทั้งฟันดาบนะครับวันนี้เราก็มีตัวแทนนะครับตรงนั้นมา ลำให้กับท่านเทพประกายเพชรถวายท่านนะครับได้รับชม เอาละครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วฝ่ายน้ำเงินเข้าไปหาน้ำเงินเข้าไปหาไป ถอดมงคล ผู้ที่ทำการถอดมงคลนะครับคุณครูบัญญัตินะครับ ครูบัญญัติครูภาระนะครับทำการถอดมงคลให้กับผู้ที่ทำการแสดงนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้นะครับต่อสู้ซึ่งแน่นอน เอาละครับ นักเรียนก็ดูลักษณะช่วงท่าการต่อสู้นะครับเห็นได้ว่าจะมีการ ลำดาบ ไม่ใช่ชักดาบก็คือทำลำดาบนะครับลำดาบ นะ <laughs> ครับอ๋อตอนนี้ช่วงท่าธรรมะทแมงพร้อมที่จะลุยสร้างความฮึกเหิมกรีดเข้ามาเอาลุยนะครับโอ้ครูไทยนี่ตื่นเต้นระวังนะครับมีจะกระเด็นไป <laughs> เอาไปไปเข้าไปไฟแรงลุยลุยเข้าไป อย่างเชิงท่าทีอย่างเชิงท่าทีดูจังหวะโซ่นะครับถีบไปแล้วว่ายังไงแล้วโอ้โหเป็นไงเอาเข้าไป เนี่ยครับของจริงของจริงครับของจริงถีบจริงๆนะครับเราเป็นการต่อสู้เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้นะครับมาของใหม่ของใหม่ของใหม่ สายตาจดจ้องกันมองกันนะครับมองดูจังหวะนะครับนักเรียนต้องศึกษาให้ดีนะครับถ้ารำอย่างนี้ไม่ใช่เล่นกันง่ายๆนะครับต้องฝึกนะครับต้องฝึกเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับตรงนี้ เมื่อดาบไม่มีก็ต้องเจอหมัดกันหมัดล้วนๆเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไป เตะโอ้ นี่นะเขาเรียกว่าฟาดหางจระเข้นะครับฟาดหางใช่ป่ะครับ
จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางนึกว่าไปฟาดหางจระเข้เอาละทีก็ไม่กิน ว่าไงเจอมีดเข้าไปคว้ามีดมาอีกแล้ว นะครับ ต้องจดต้องมองจังหวะกันนะครับจะเห็นได้ว่าสังเกตดูนะครับ โอ้ โอ้โหปาดคอเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดเสร็จแล้วก็ต้องกราบขอเข้ามากันขอเสียงปรบมือหน่อยครับชุดแรกนะครับชุดแรก
ตามด้วยคู่ที่สองนะคะ
เปิดไปเรื่อยๆครับ ชุดที่สองนะครับ จังหวัดเฉลียงมองกัน นักเรียนห้องสมาร์ทไปร่วมพิธีเปิดไปได้เลยนะครับนักเรียนห้องสมาร์ทนะครับ เพราะดาบเพื่อความมั่นใจ นะครับจะมีท่ารำต่างๆที่นักเรียนก็ศึกษาดูนะครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวย ฟันดาบของไทยนะครับซึ่งยิ่งใหญ่นะครับ โอ้โหฟาดเข้าไปที่หน้าเลย ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีดาบก็สู้ได้เห็นไหมครับนักรบผู้ใหญ่หน้าเอาละต่อไปก็เป็นหมัดล้วนๆเจอกัน โอ้โหนี่เข่าลอยเข่าลอยเข้าไปเข่าลอยเข้าไปยังลุกได้ ยังลุกไหวครับยังลุกไหว จะเห็นได้ว่านักรบสายตาจดจดจ้องจ้องนะครับมองนะครับมีสมาธิโอ้โหศอกกลับศอกกลับเข้าไปเต็ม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  แน่จริงหยิบมีดมาด้วย เห็นไหมครับ ชายชาตินักรบนี้เราจะต้อง มีอาวุธพร้อมกันเหมือนกันถ้าไม่มีก็ต้องไม่มีนะครับ โอ้โหถ้าหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวว่าไงเจ้าผีไปเลยโอ้โหเต็ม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  เต็มเต็มยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยังไม่ยอม นักรบจะต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆเอาละครับ จับจังหวะนะครับจับจังหวะคู่ต่อสู้แล้วก็มองดูครับโอ้โหเอาเข้าไป ไม่ไหวครับไม่ไหวแรงมากครับแรงมาก โอ้โหเขาเรียกเถียงกวาดลานปาดเข้าไปเลยนะครับเป็นว่าน้ำเงินร่วงฝ่ายแดงก็ปรบมือครับขอเสียงปรบมือครับสำหรับการแสดง ฟันดาบ